โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอันธปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ ภริตวานาเมตังสเมตาปทันตา อาวิคิตาคิตาปริตังพนันตุ สาคีกาเมจารูปิคิริสิกรตติจันดาลิเควิมานีทีเประเทจาคาเมตรุวนคาหันเห เคหวตุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาจลตลวิสเมกกันดพนาคา ติทันดาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมมาทันตา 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 เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเย ตาตระโคภควาปัญจวัคคียภิกขุอมันเดสีเทวเมภิกขเวอันดาปปจิเตนะนะเสวิตาภายโยจยังคเมสุกามสุขานิกานิโยโคหิโนขโมโปตุชานิโกอนาริโย อานันดาสันหิโตโยจยังอัตกิลมัทานิโยโคดุโคอนาริโยอนันตสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโกอเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีปัสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ คาตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีปัสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อายาเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัตโกสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอิดังโคปนาภิกเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขปิยหิสัมปโยโคทุโขปิยหิวิปโยโคทุโข ยามปิจังนลปฏิตัมปิทุขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาดุขา อิดังโคปนาภิกเวทุกขสมุทัยโยริยสัจจังยายังตนาปโนภวิกานันทิราคาสหสหคตาตตระตตราภินันทินี สยติทางกามตนาภาวตนาวิภาวตนาอิดังโคปนาภิกเวทุขานิโรโทริยสัจจังโยตัสสายวัตันหายาเสสเวโรคานิโรโทจาโกปนินิสาโกโมติอนาลิโย อิดังโคปนาภิกเวทุขานิโรธคามินิปฏิปทาริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยาดิดังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิดังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริยันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริยันติเมภิกขเวปุเพ อนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกทปาทิอิตังทุกขสมุทัยโยริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกทปาทิตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกทปาทิตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโก อุตปาทิอิตังทุกขานิโรโทริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกทปาทิ ตังโคปนิตังทุกขานิโรโทริยสัจจังสติกาตปันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชชาตปาทิอโลโกทปาทิตังโคปนิตังทุกขานิโรโทริยสัจจังสติกาตันติเมภิกขเวปุเพ อนาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชชาตปาทิอโลโกทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิอนังตปาทิปัญญาตปาทิวิชชาตปาทิอโลโก อุทปาทิตังโคปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังปเวตพันติเมภิกขเวปุเพนะนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิอนังอุทปาทิปัญญาตปาทิวิชชาตปาทิอโลโกทปาทิ ทังโกปนิทังทุกขานิโรธคามณีปฏิปทาริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงดาปาทิอนังตปฏิปัญญาอุทปาทิวิชาตปาทิอโลโกทปาทิยาวากีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุริยสัจเจสุเอวันทิปริวัคคังดวัตสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนาสวิสุตังอโหสีเนวตวาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพรหมเก สัสมณพรามณิยาปัจจยาสเทวมนุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงยะโตจักโคเมภิกขเวเมสุจตุสุริยสัจเจสุเอวันติปริวากังดวัตสาการังยะถาภูตังญาณทัสนังสุเวสุทังอโหสีอัตหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเก สัสมณพรามณียาปัจจยาสเทวมนุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณัญจปนาเมทัสนังอุตปาทิอคุปาเมวิมุตติยมติมาชาตินาติธานิปุณพโวติธรรมโวจาภควตาอาตมานาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมัสมิญญเปยเวยากรสมิงปัญญามานยสมันโตคนทัญญาสาวิราชังวิตามาลังธรรมจักุง อุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพทังนิโรธธรรมันติภาวติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมาเทวสัตตมนุสาเวสุงเอตังภควตาปรณสียังอิสิปตนิมิคัตยานุตรังธรรมจักกังภวติตังปฏิวัติยังสามานีนวาปรามานีนวาเทเวนวามาเรนวาปรามุนวาเกนิเจวโลกสามินดีโภมานังเดวานังสัตตังสตวะจตุมหาราชกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงจตุมหาราชกานังเดวานังสัตตังสุตวาตวาดิงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวาดิงสานังเดวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงยา